สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ครูยาจะมาพูดเกี่ยวกับไม้บล็อกค่ะ เด็กๆคะของเล่นนะคะมีมากมายหลายชนิดเลยเช่นไม้บล็อกนะคะ ซึ่งไม้บล็อกนี้เราสามารถนำมาต่อเป็นรูปร่างต่างๆได้ตามจินตนาการนะคะ ทายปัญหาเด็กๆดีกว่า ไม้บล็อกอะไรหนอคล้ายทรงเหลี่ยมผิดแต่บนล่างคล้ายรูปวงกลม ทรงอะไรคะทรงกระบอกค่ะ ไม้บล็อกอะไรหนอมีเหลี่ยมทุกด้านแต่รูปร่างต่างไปคล้ายสามเหลี่ยมจริงเอ่ย ทรงสามเหลี่ยมเด็กๆดูนะคะไม้บล็อกมีหลายแบบเลยนะคะเรียกว่าทรงสามเหลี่ยม ทีนี้เราจะมาต่อไม้บล็อกกันค่ะเด็กๆดูนะคะไม้บล็อกนี้เราสามารถเอามาต่อเป็นภาพอะไรได้บ้าง ใส่หลังคาเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นบ้าน ต่อไม้บล็อกเห็นไหมไม้บล็อกมาต่อเป็น โต๊ะรับแขกก็ได้นะคะเด็กๆแล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ เป็นโต๊ะรับแขก ต่อเป็น ที่วาง ของก็ได้นะคะ ไม้บล็อกเยอะแยะเลยเด็กๆสามารถทำได้นะคะ แล้วแต่นะคะเด็กๆทีนี้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูค่ะเราทำเป็นตึกนะคะแล้วแต่ได้นะเลย ครูยาจะสอนเกี่ยวกับสเต็มค่ะเด็กๆสเต็มก็คือ การบูรณาการวิชาต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดพูดถึงวิทยาศาสตร์นะคะเรามาสังเกตไม้บล็อกค่ะ เป็นไงคะเป็นพื้นผิวเรียบนะคะมีมุม นะคะนี่คือถ้าเกิด พูดถึง วิศวกรรมศาสตร์นะคะก็คือการสร้างชิ้นงานขึ้นมาแต่ก่อนจะสร้างชิ้นงานขึ้นมานะคะเด็กๆต้องเป็นไงคะผ่านเรื่องของเทคโนโลยีก่อนนะคะก็คือสืบหาผลงานทางหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตก่อนนะคะว่าเราจะออกแบบ แบบไหนนะคะและก็ถึงจะมาเป็นวิศวกรรมศาสตร์คือสร้างเป็นชิ้นงานนะคะส่วนเรื่องของคณิตศาสตร์เราจะได้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานนะคะจากรูปเลขาคณิตนะคะ รูปเลขาคณิตเป็นรูปสามมิตินะคะ รูปทรงสามเหลี่ยม ทรง กระบอกใช่ไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะด้านนะคะ ทั้งสี่ด้านเท่ากันนะคะ ตอนนี้เราต่อไม้บล็อกกันแล้วนะคะ เด็กๆดูนะคะเรื่องที่เราต่อไม้บล็อกต่อไปเดี๋ยวครูยาจะมาพูดเกี่ยวกับ รูปเลขาคณิตนะคะ มีแบบใดบ้างเด็กๆดูนะคะ เด็กๆคะดูนะคะรูปเลขาคณิตรูปสามเหลี่ยมนะ ดูนะคะชัดไม่ชัดคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะด้านกว้างด้านยาวนะคะ ด้านอันนี้ไม่เท่ากันใช่ไหมคะกว้างยาวไม่เท่ากันนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ถ้าด้านเท่ากันทั้งหมดเลยเด็กๆคะนี่คือรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ถ้าเกิดรูปวงกลมจะไม่มีเหลี่ยมนะคะเป็นวงกลมเลยนะคะ ไม่มีมุมไม่มีด้านนะคะนี่คือรูปวงกลม รูปเลขาคณิตเราจะมาทำอะไรได้บ้าง มาประกอบเป็นรูปภาพได้นะคะ ดูนะคะตัวอย่างที่เราเคย มีกิจกรรมนี้เรามีรูปแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมคะครูยามาทบทวนค่ะ เห็นไหมรูปสามเหลี่ยมวงกลมใหญ่วงกลมเล็กได้ไปเป็นรูปร่างต่างๆนะคะแล้วแต่ตามที่เราชอบนะคะ เราจะทำเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ ต่อไป รอบๆตัวเรานะคะรอบๆตัวเรามีรูปอะไรบ้างที่เป็นรูป เลขาคณิตค่ะ เด็กๆดูนะคะ ฝาขวดน้ำกุยาเป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้ากุยา เป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ อีกผืนนี้ กว้างยาวไม่เท่ากันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ จานกระดาษรูปวงกลมนะคะครูยายกตัวอย่างให้เด็กๆดู ในนี้นะคะมีทั้งวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเด็กๆเห็นไหมคะ ครูยาให้เด็กๆนับจำนวนด้วยนะคะ มีรูปสามเหลี่ยม1 2เท่ากับเท่าไหร่คะ2รูป วงกลมมี1 2 3 4 4รูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส1 2 2ค่ะสี่เหลี่ยมผืนผ้า1 2 3มี3ค่ะนับได้3นะคะมีค่าเท่ากับ3ส่วนงานของเด็กๆวันนี้ในหนังสือ คณิตศาสตร์ เด็กๆเปิดหน้าที่19นะคะ เขามีรูปแบบไม้บล็อกการต่อไม้บล็อกแล้วนะคะเด็กๆก็มาดูว่าส่วนประกอบของไม้บล็อกนะคะ ประกอบด้วยชิ้นไหนบ้างนะคะที่เป็นรูปทรงแบบไหนนะคะ อีกหน้าหนึ่งหน้า20 หน้า 20 เมื่อกี้ครูยาบอกแล้วว่าที่มันคล้ายหรือเหมือนกับอะไร เช่น อ้าว ตัวอย่างสามเหลี่ยมนะคะ เป็นธง เป็นภาพนาฬิกานะคะ ก็เป็นธงก็คือรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดภาพนาฬิกาเราก็ เป็นรูปวงกลมนะคะ เราก็มาวาดภาพค่ะ เด็กๆนะคะ ดูนะการบ้านมี2หน้านะคะ 19 กับ 20 ในหนังสือเล่มนี้ครูยาฝากงานเด็กๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ